อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะกับคุณครูเช่นเดิมนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในบทใหม่กันค่ะสำหรับบทใหม่นะคะบทที่สามนะคะในเรื่องของการวัดความยาวนะคะการวัดความยาวนะคะในเรื่องนี้มันก็จะมีด้วยกัน มันก็จะมีด้วยกันแปดเรื่องนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูในเรื่องของการแก้ปัญหาการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรนะคะเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะเด็กๆจุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือเพื่อให้นักเรียนสามารถวัดและบอกความยาวเป็นเซนติเมตรได้นะคะเราไปดูกันเลยค่ะอ่าการที่เราจะวัดความยาวของสิ่งต่างๆใช่ไหมคะเราจะต้องมีเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวใช่ไหมคะเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวมีหลากหลายชนิดเลยใช่ไหมคะอ่ามีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะอย่างแรกเลยที่เราคุ้นเคยก็คือไม้บรรทัดใช่ไหมคะอันที่สองอันนี้ก็คือสายวัดชนิดตลับอันที่สามอันนี้ก็คือสายวัดตัวนะคะและไม้เมตรข้างล่างสุดนะคะเด็กๆสำหรับไม้บรรทัดและไม้เมตรนะคะอ่าเป็นเครื่องมือวัดความยาวที่บอกหน่วยการวัดเป็นมาตรฐานนะคะเด็กๆใช้วัดความยาวของสิ่งต่างๆที่มีความยาวไม่มากนะคะและสิ่งของเหล่านั้นก็มีลักษณะไม่โค้งงอนะคะอย่างเช่นการวัดความยาวของสมุดดินสอยางลบเป็นต้นนะคะเด็กๆอ่ามาดูการสายวัดตัวกันบ้างสายวัดตัวจะเป็นเครื่องมือวัดความยาวที่บอกหน่วยวัดเป็นมาตรฐานเหมือนกันนะคะอ่าโดยทั่วไปนะคะจะมีความยาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะคะวัดได้ทั้งสิ่งของที่มีลักษณะตรงหรือโค้งนะคะอย่างเช่นวัดความยาวรอบเอวของเราใช่ไหมคะเวลาเราไปตัดเสื้อเขาก็จะวัดอ่าวัดรอบเอวของเราโดยใช้สายวัดตัวนี่แหละแล้วก็วัดอะไรคะวัดความสูงของโต๊ะเรียนก็ได้หรือวัดความกว้างของกรอบหน้าต่างอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอ่าเรามาดูอันต่อไปก็คือสายวัดชนิดตลับสายวัดชนิดตลับเป็นเครื่องมือวัดความยาวที่บอกหน่วยการวัดเป็นมาตรฐานเหมือนกันนะคะซึ่งจะใช้วัดสิ่งต่างๆที่มีความยาวไม มากๆนะคะ อย่างเช่นวัดความยาวของห้องเรียนนะคะ เราก็จะใช้สายวัดชนิดตลับนี่แหละอ่าเรามาดูต่อไปนะคะอ่าเด็กๆลองหยิบไม้บรรทัดของเราขึ้นมาดูสิคะอ่าและเราจะมาบอกสิ่งที่เราสังเกตพบบนไม้บรรทัดของเรานะคะ เราจะเห็นได้ว่าอะไรเอ่ยบนไม้บรรทัดของเราจะแบ่งจะแบ่งเป็นช่องที่มีระยะห่างที่เป็นยังไงคะเท่าเท่ากันใช่ไหมคะและมีตัวเลขกำกับไว้นะคะลองสังเกตบนไม้บรรทัดของตัวเองดูสิ อ่าและตัวเลขที่กำกับตรงกับขีดยาวใช้ความใช้บอกความยาวที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรนั่นเองนะคะโดยหนึ่งช่องมีความยาวเท่ากับหนึ่งเซนติเมตรนะคะดูจากในนี้นะคะนี่หนึ่งช่องก็คือหนึ่งเซนติเมตรซึ่งเซนติเมตรนะคะ อักษรย่อของเซนติเมตรนะคะเด็กๆควรจำนะคะและเราสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะคะ อักษรย่อของเซนติเมตรก็คือซอโซ่มอม้าและมีจุดข้างหลังมอม้านะคะก็คือชื่อย่อของเซนติเมตรนะคะอ่าหนึ่งเซนติเมตรนี่แหละมีอักษรย่อก็คือซอมอจุดนะคะเด็กๆอ่าต่อไปนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราวัด สองช่องได้สองช่องล่ะถ้าสองช่องจะมีความยาวเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยอ่าก็สองเซนติเมตรใช่ไหมคะถ้าสามช่องล่ะจะมีความยาวเท่ากับ สามเซนติเมตรนะคะ อ่าหมายเหตุนะคะเด็กๆถ้าเราสังเกตบนไม้บรรทัดของเราดีๆมันจะมีอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมลองสังเกตดูซิอีกฝั่งหนึ่งของไม้บรรทัดนะคะการวัดความยาวที่มีหน่วยมาตรฐานอีกระบบหนึ่งเลยก็คือ บอกความยาวเป็นนิ้วนะคะอีกฝั่งหนึ่งของไม้บรรทัดของเราลองสังเกตดูนะคะซึ่งหน่วยนี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนในชั้นต่อไปนะคะเด็กๆอ่าเรามาดูแล้วเราจะมีวิธีการวัดความยาวของสิ่งต่างๆโดยใช้ไม้บรรทัดอย่างไรนะคะอ่าวิธีการก็คือเด็กๆนำ อะไรคะนำสิ่งของที่เราต้องการวัดนะคะให้มาวางทาบที่ปลายด้านใดด้านด้านหนึ่งของสิ่งที่ต้องการนะคะอ่าโดยให้จุดเริ่มต้นของเครื่องมือหรือตัวเลขศูนย์ตรงกับปลายด้านนั้นพอดีนะคะก็คือให้วางสิ่งของนั้นตรงกับเลขศูนย์นะคะแล้วเราจะดูปลายอีกด้านหนึ่งนะคะว่าตรงกับเลขอะไรนะคะเราจะดูที่ปลายอีกด้านหนึ่งว่าตรงกับเลขอะไรนะคะตัวเลขนั้นก็คือค่าความยาวของสิ่งนั้นนั่นเองดังนั้นข้อนี้นะคะเมื่อคุณครูนำมานำเออนำมาอะไรคะ นำมาวางแล้วปรากฏว่าดินสอดินสอสีแดงเนี่ยจะมีความยาวเท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับเจ็ดเซนติเมตรใช่ไหมคะเพราะว่าปลายอีกด้านหนึ่งเนี่ยตรงกับเลขเจ็ดดังนั้นดินสอนี้จะมีความยาวเท่ากับเจ็ดเซนติเมตรนั่นเองนะคะเด็กๆอ่าทีนี้แล้วถ้าเกิดว่า สิ่งการวัดความยาวของสิ่งต่างๆเป็นเซนติเมตรเนี่ยโดยใช้ไม้บรรทัดนี่แหละเป็นเครื่องวัดนะคะเด็กๆแต่ถ้าเกิดว่ามันชำรุดอย่างเช่นปลายข้างหนึ่งหัก เคยมีไหมคะสถานการณ์แบบนี้อ่าคุณครูเชื่อว่าเคยมีนะคะปลายอีกด้านหนึ่งหัก ตัวเลขมันก็จะเลือนรางใช่ไหมคะเราใช้ไปนานๆตัวเลขมันก็อาจจะมองไม่เห็นใช่ไหมคะนักเรียนจะวัดความยาวของสิ่งต่างๆนั้นได้อย่างไรนะคะเรามาดูกันนะคะวิธีการก็คือ อ่าจะเป็นกรณีที่จุดเริ่มต้นของการวัดไม่ตรงกับตัวเลขศูนย์ใช่ไหมคะเด็กๆอ่าอย่างเช่นในข้อนี้ดินสอ มีความยาวเท่าไหร่เอ่ย มีความยาวเท่ากับ เจ็ดเซนติเมตรใช่ไหมคะเอ๊ะแต่ปลายอีกด้านหนึ่งของดินสอเนี่ยไม่ได้ตรงกับเจ็ดนะคะเด็กๆเราจะมีวิธีการบอกความยาวของดินสอที่วัดได้อย่างไรเอ่ย ทำยังไงคะ อ่าให้เรานับช่องของดินสอใช่ไหมคะให้เรานับช่องที่แสดงความยาวหนึ่งเซนติเมตรเนี่ยจากตัวเลขสามไปตัวเลขสิบได้กี่ช่องคะเด็กๆได้เท่ากับเจ็ดช่องใช่ไหมคะดังนั้นดินสอยาวเจ็ดเซนติเมตรนั่นเองนะคะอ่าซึ่งเราอาจจะใช้วิธีการลบเข้ามาช่วยในการหาความยาวของดินสออ่าอันนี้ก็ได้นะคะให้เราสังเกตซิว่าปลายอีกด้านหนึ่งปลายข้างหนึ่งตรงกับเลขอะไรเอ่ยตรงกับเลขสามใช่ไหมคะปลายอีกข้างหนึ่งตรงกับเลขสิบใช่ไหมคะดังนั้นความยาวของดินสออันนี้นะคะเราก็จะคิดได้จากเอาปลายลบต้นอ่าง่ายๆจำการจำง่ายๆก็คือเอาปลายลบต้นปลายก็คือสิบ ต้นก็คือสามจุดเริ่มต้นเอามาลบกันลบแล้วได้เท่ากับเจ็ดดังนั้นเจ็ดเซนติเมตรก็คือความยาวที่แท้จริงของดินสอนี้นะคะดังนั้นดินสอนี้มีความยาวเท่ากับ เจ็ดเซนติเมตรนะคะไม่ใช่สิบเซนติเมตรนะคะเด็กๆอ่าเรามาดูต่อไปสีจากอันนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย เป็นภาพ มีใครบ้างเนี่ยน่าจะเป็นพ่อใช่ไหมคะคุณพ่อกับคุณลูกใช่ไหมคะอ่านักเรียนบอกความสูงของพ่อได้ไหมคะว่าความสูงของพ่อเนี่ย พ่อมีความสูงเท่ากับเท่าไหร่อ่าเรามาดูสิคะว่า ความสูงของพ่อเนี่ยถ้าเราสังเกตพ่อก็คือคนที่ใส่เสื้อเสื้อสีฟ้าใช่ไหมคะถ้าเราสังเกตว่าถ้าเราสังเกตแล้วพ่อเนี่ยยืนอยู่ที่ เป็นยังไงคะที่พื้นใช่ไหมคะและมีเครื่องมือวัดความสูงเริ่มต้นที่ตัวเลขสูงตัวเลขศูนย์ใช่ไหมคะดังนั้นพ่อสูงเท่าไหร่ให้เราดูตรงไหนคะ ให้เราดูจุดปลายอ่าหรือตรงกับศีรษะของพ่อตรงกับตัวเลขอะไรเอ่ยตรงกับตัวเลขหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมคะดังนั้นพ่อสูงเท่าไหร่คะเด็กๆอ่าพ่อสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรใช่ไหมคะเอ๊ะแล้วพี่ พี่ก็คือคนที่ใส่กางเกงสีส้มใช่ไหมคะเอ๊ะแล้วพี่สูงเท่าไหร่คะเด็กๆสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรไหมคะอ่าเพราะ หัวของพี่เนี่ยตรงศีรษะอ่าไปตรงกับตัวเลขหนึ่งร้อยหกสิบนี่เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหมคะเอ๊ะพี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบไหมคะ อ่าพี่ไม่ได้สูงหนึ่งร้อยหกสิบเพราะอะไรเพราะถ้าเราสังเกตดูแล้วพี่ยืนอยู่ตรงไหนคะเด็กๆยืนอยู่บนอ่ายืนอยู่บนกล่องแสดงว่าการวัดความสูงของพี่เราจะเป็นการวัดที่ไม่ได้เริ่มวัดที่ตัวเลขศูนย์ทำยังไงคะเมื่อกี้ ให้เรานำไป อ่าให้เราใช้วิธีการลบนั่นเองดังนั้นอ่าเราจะหาได้จากการนำไปลบเอาจุดปลายตรงกับตัวเลขหนึ่งร้อยหกสิบและเอาจุดลบด้วยจุดเริ่มต้นที่พี่ยืนอยู่ก็คือสี่สิบใช่ไหมคะลบกันเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมคะดังนั้นพี่สูงเท่าไหร่เอ่ยพี่สูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะคะเด็กๆอ่ามาดูคนสุดท้ายน้องอ่ะเรามาช่วยกันหาความสูงของน้องสิอ่าความสูงของน้องน้องก็เหมือนกันเลย น้อง น้องเป็นยังไงคะเด็กๆน้องก็ยืนอยู่ไม่ได้ยืนอยู่บนพื้นใช่ไหมคะน้องก็ยืนอยู่บนกล่องใช่ไหมน้องยืนอยู่บนกล่องกี่กล่องเอ่ยอ่าสองกล่องดังนั้นเราจะหาความสูงของน้องเหมือนกับการหาความสูงของพี่เลยโดยการนำไปอ่านำไปลบนั่นเองจะได้อะไรคะเด็กๆจะได้ จุดปลายก็คือตรงกับหัวของน้องหนึ่งร้อยห้าสิบจุดเริ่มต้นก็คือจุดที่น้องยืนอยู่เริ่มต้นที่แปดสิบเซนติเมตรใช่ไหมคะดังนั้นเอามาลบกันแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่คะได้เท่ากับ อ่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือการหาความสูงนะคะเด็กๆอ่ะถ้าสิ่งของอยู่ในแนวนอนนะคะ เราจะบอกว่าการหาความยาวนะคะ ถ้าสิ่งของอยู่ในแนวตั้ง เราจะเรียกว่าการหาความสูง อย่างเช่นความสูงของอ่าของคนในภาพของพ่อของพี่และของน้องนะคะ อ่าเรามาดูต่อไป ต่อไปก็คือให้บอกความยาวหรือให้บอกความสูงหรือความยาวของสิ่งต่อไปนี้อ่าเป็นอะไรบ้างคะเด็กๆ เป็นขวดน้ำใช่ไหมคะ ขวดน้ำสูงกี่เซนติเมตร ขวดน้ำสูงกี่เซนติเมตร เราก็สามารถที่จะหาความสูงของขวดน้ำได้ ใช่ไหมคะอ่าจุดปลายตรงกับเลขเก้า เอ๊ะมีความสูงเท่ากับเก้าเซนติเมตรไหมคะเด็กๆ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ความสูงที่แสดงบนไม้บรรทัดตรงปลายของอ่าปลายของไม้บรรทัดก็คือไม่ใช่ความสูงที่แท้จริงใช่ไหมคะ เพราะว่าขวดไม่ได้เริ่มต้นวัดที่ตัวเลขศูนย์ใช่ไหมคะ ดังนั้นการบอกความสูงของขวดน้ำเนี่ยเราจะต้องเอาไปอ่าเอาไปลบกันก่อนใช่ไหมคะ เอาจุดปลายลบต้น ปลายก็คือเก้าลบต้นก็คือสองจะเท่ากับอะไรคะ จะเท่ากับเจ็ดดังนั้นขวดนี้มีความสูงเท่ากับอ่าเจ็ดเซนติเมตรนะคะเด็กๆอ่ะต่อไปอันนี้เป็นกล่องเป็นอะไรคะเด็กๆ เป็นกล่องนมใช่ไหมคะ กล่องนมไหนใครชอบกินบ้างเอ่ยกินนมมีประโยชน์ใช่ไหมคะอ่าทีนี้เรามาดูสิคะว่าความสูงของกล่องนมเนี่ยจะมีความสูงเท่าไหร่ เราจะสังเกตเห็นว่าเป็นยังไงคะอ่ากล่องนมไม่ได้เริ่มต้นวัดที่ตัวเลขศูนย์ดังนั้นเราจะบอกว่ามันมีความสูงเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะไม่ได้เริ่มต้นวัดที่ตัวเลขศูนย์เริ่มต้นวัดที่ตัวเลขอะไรเอ่ยที่ตัวเลขเก้าใช่ไหมคะ ไม้บรรทัดอาจจะหักอ่าทำให้ไม่สามารถที่จะวัดที่ตัวเลขศูนย์เริ่มต้นวัดที่ตัวเลขศูนย์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นความสูงของกล่องนมเนี่ยเราจะหาได้จากอะไรคะ เราจะใช้วิธีการลบเหมือนเดิมเลย นั่นก็คือ ยี่สิบเอ็ด ลบด้วย เก้า เท่ากับอะไรคะอ่าเท่ากับ สิบสอง นะคะ ดังนั้นกล่องนมก็จะสูง สิบสอง เซนติเมตรนะคะเด็กๆ อ่าเรามาดูต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นอะไรคะเด็กๆ อันแรกเป็นไม้พาย รู้จักไหมคะไม้พาย เอาไว้ใช้อะไร เอาไว้ใช้พายเรือใช่ไหมคะ อ่าเราจะเห็นได้ว่าไม้พาย เริ่มต้นวัดที่ตัวเลขอะไรเอ่ย ยี่สิบ ใช่ไหมคะ และปลายของปลายข้างหนึ่งไปตรงกับตัวเลข หนึ่งร้อย เอ๊ะ ไม้พายนี้สูง ไม้พายนี้มีความยาวเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยไหมเอ่ย ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เราต้องเอาไป อ่า เอาไปลบกันก่อนนะคะ หนึ่งร้อยลบยี่สิบ ก็จะได้เท่ากับ แปดสิบ ใช่ไหมคะ ดังนั้นไม้พายยาว แปดสิบ เซนติเมตร ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เป็นไม้คทา ไม้คทา รู้จักไหมคะเด็กๆ เวลาเล่นกีฬาสีใช่ไหมคะ อ่า เราอาจจะ เราอาจจะเจอไม้กระทานะคะ อ่า ไม้กระทามีความยาวเท่าไหร่คะเด็กๆ เหมือนกันเลย เราจะต้องนำไปลบก่อนใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้นจะมีความยาวเท่ากับ เก้าสิบ เซนติเมตรนั่นเองนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้อะไรคะ ได้วัดความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นเซนติเมตรนะคะ อ่า ซึ่งการวัดความยาวหรือความสูงเนี่ย เราอาจวางเครื่องมือวัดเริ่มที่ศูนย์หรือไม่เริ่มที่ศูนย์ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ได้เริ่ม ถ้าเริ่มที่ศูนย์จุดปลายก็คือความสูงหรือความยาวที่แท้จริง ใช่ไหมคะ ไม่ต้องเอาไปลบอะไรแล้ว เพราะว่าเริ่มต้นที่ศูนย์ให้เราดูที่จุดปลายได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตั้งหรือไม่ได้เริ่มที่ศูนย์ เราจะใช้จุดปลายเป็นความสูงของสิ่งนั้นๆได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ความสูงหรือความยาวของสิ่งของต่างๆที่ไม่ได้เริ่มที่ศูนย์ เด็กๆจะต้องนำไป อ่า จะต้องนำไปลบใช้วิธีการลบนั่นเองนะคะ เอาจุดปลายไปลบกับตัวเลขที่จุดปลาย ลบกับตัวเลขที่จุดเริ่มต้นเราก็จะได้ความสูงของสิ่งของนั้นๆนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ อย่าลืมเด็กๆไปฝึกนะคะ ไปทำในแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ เพื่อเพิ่มความเข้าใจนะคะ แล้วเรามาเจอกันคาบหน้าค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์